ครับผมสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เรามาเจอกับพี่ครั้งหนึ่งนะครับมันจริงๆเราจะเรียกอาจจะเรียกไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้ครับเรียกว่าผม ปลอมนะครับ ตัดช่วงเสียเวลาออกไปเลยครับผมโอเคเรามาคุยกันดีกว่าวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรพูดถึงเรื่องสร้างเพจกันดีกว่า หลายครั้งหลายคราวบางคนอาจจะไม่เคยสร้างเพจนะครับผม หรืออาจจะสนใจหรือไม่สนใจก็ได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะสามารถทำได้ก็คือคุณสามารถสร้างเพจได้นะครับในหน้า Facebook ของคุณเดี๋ยวนี้ คนเริ่มสร้างกันเยอะแล้วแต่จริงๆแล้วคนที่มีอายุหน่อยหรือคนที่ เด็กหน่อยก็สามารถสร้างได้นะครับผมขั้นแรกเลยคุณเข้าหน้า Facebook เลยนะครับผม พิมพ์คำว่า Facebook ลงไปในหน้าจอนะครับผมแล้วก็สามารถเข้าไป ในหน้า Facebook ของตัวเองได้เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณกดเข้าไปที่สร้างเลยครับผม แล้วมันจะมีให้เลือกหลายอย่างนะครับผมคุณสามารถสร้างกลุ่มได้คุณสามารถสร้างงานกิจกรรมได้คุณสามารถประกาศสินค้าได้ขายสินค้าได้นะครับ สามารถโฆษณาได้เหมือนกันนะครับแต่โฆษณาจะเสียเงินนะแต่การสร้างเพจจะไม่เสียตังค์นะครับผม คุณสามารถสร้างเพจได้เลยแล้วแต่คุณเลยนะครับผมว่าคุณจะต้องการสร้างเพจแบบไหนมันจะมีเพจ2ส่วนนะครับคือการที่ เป็นสินค้าและบริการกับการที่เป็นชุมชนหรือบุคคลสาธารณะนะครับผม ขึ้นการสร้างเพจเนี่ยมันสามารถที่จะบอกและเห็นได้ชัดนะครับว่าตัวตนของคุณคืออะไรนะครับผมถ้าคุณ จะต้องการสร้างเพื่อที่จะเป็นบุคคลสาธารณะนะครับผมคุณก็สามารถสร้างได้หรือคุณจะต้องการสร้างแบรนด์ขึ้นมาขายสินค้าคุณสามารถกดสร้างได้ทันทีเลยนะครับผม กดเริ่มได้ทันทีเลยครับจากนั้นคุณสามารถตั้งชื่อเพจของคุณได้นะครับผมพอคุณสามารถตั้งชื่อเพจของคุณเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณก็พิมพ์ไป หมวดหมู่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมที่จะอธิบายว่าหมวดหมู่ของคุณเนี่ยเกี่ยวกับอะไร ถ้าคุณทำอะไรเกี่ยวกับ ความรู้คุณก็ใส่ความรู้ไปถ้าคุณ ผม ตั้งชื่อเพจขึ้นมาแล้วป้าป้ายา หมวดหมู่คือบันเทิงนะครับผมแล้วกดดำเนินต่อไปนะบันเทิงไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่ตรงกับไอ้นี่นะครับผม เราต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ภาษาไทยก็ใช้ได้จริงๆ สมมุติว่าผมเป็นบล็อกเกอร์แล้วกันนะครับผมบล็อกเกอร์ เราพิมพ์หัวข้อไปนะครับ เราจะรู้ด้วยว่าเราเป็นอะไรกันแน่นะครับถ้าสมมติว่าตลกสมมติตลก ตลก ตลกไม่ขึ้นฮะ คำขันก็ไม่ขึ้น โอเคใส่เป็นบล็อกเกอร์ไปก่อนก็ได้นะครับผมเพราะว่าเราเป็นบุคคลนะครับบางทีบางอย่างอาจจะไม่ขึ้นให้เราเต็มร้อย แต่ไม่เป็นไรครับคุณอย่าไปเครียดมัน จากนั้นพอคุณเข้าไปใน Facebook เสร็จปุ๊บนะครับคุณสมัครเป็นสร้างเพจเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็ใช้เวลารอสักนิดนึงนะครับจนกว่า Facebook จะโหลดเสร็จนะครับผม พอคุณสร้างเพจ Facebook ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยขั้นตอนแรกเนี่ยคุณต้องเริ่มจากรูปโปรไฟล์ก่อนนะครับรูปโปรไฟล์เป็นสิ่งสำคัญนะถ้าคุณต้องการให้รูปโปรไฟล์สวยงามนะครับคุณก็สามารถที่จะ เข้าไปทางเว็บอีกเว็บหนึ่งที่สามารถสร้างโปรไฟล์ที่สวยงามได้นะครับผมแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณสามารถที่จะทำให้มันดูดีมากขึ้นอีกนะครับแล้วแต่คุณเลยนะครับผมอันนี้สมมติผมอัปโหลดรูป การอัปโหลดรูปโปรไฟล์นะครับผมคือเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะถ้าคุณต้องการที่จะตอบว่าเฮ้ยเราฉันคือเรากำลังทำอะไรอยู่ เราเป็นใครเราต้องการอะไร และเราต้องการแสดงออกอะไรออกมานะครับผมมันออกมาทางรูปได้นะครับแต่ถ้าคุณ ไม่ใส่ใจในช่วงเวลาที่คุณจะใส่รูปนะครับผมเพราะว่า คุณจะ ไม่ได้รับการจดจำที่ดีนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคุณสามารถสื่อถึง ตัวเองออกไปได้เลยว่าคุณต้องการอะไรจาก สิ่งที่คุณอันนี้เป็นการใส่ภาพหน้าปกนะครับผมเป็นภาพขนาดใหญ่นะ คุณสามารถเลือกได้เลยว่าคุณต้องการเลือกรูปขนาดไหนแล้วก็ แต่จะมีจำกัดอยู่นะครับผมรูปมันจะมีอธิบายอยู่สมมติผมข้ามไปก่อนนะครับ แน่นอนว่าเมื่อคุณสร้างเพจเสร็จนะครับผมเพจของคุณเนี่ยจะยังเปลี่ยน จะยังทำอะไรกับมันมากไม่ได้นะครับผมและคุณจำเป็นต้องสร้างเพจอย่างต่อเนื่องนะครับผมภาพหน้าปกเนี่ยจำเป็นต้องใส่นะครับเพราะว่าเมื่อคุณ มีคนเข้ามานะเขาจะติดตามคุณนะครับผมแล้วก็ เขาจะจดจำจากภาพหน้าปกนะครับผมภาพหน้าปกจำเป็นที่ต้องมีขนาดที่ พอสมควรนะมันจะเป็นรู้สึกจะเป็น อันนี้ผมไม่ชัวร์เดี๋ยวผมต้องเปิดดูอีกทีหนึ่ง และเมื่อคุณสร้างเพจเสร็จปุ๊บนะครับคุณสามารถเชิญชวนเพื่อนของคุณมาได้นะครับผมกดที่ดูเพื่อนทั้งหมดนะครับผม กดที่ดูเพื่อนทั้งหมดนะครับ แล้วคุณก็ รอสักเล็กน้อยครับผม รอสักเล็กน้อย ปุ๊บคุณสามารถที่จะใช้คำว่าส่งคำเชิญนะครับผมหรือเลือกทั้งหมดก็ได้นะครับผม แต่แน่นอนว่าการเลือกทั้งหมดเนี่ยส่งไปปุ๊บเนี่ยโอกาสที่จะสำเร็จเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะมีเยอะนะครับผมเมื่อคุณส่งคำเชิญไปปุ๊บนะไม่ใช่ว่า 1,349 คนจะ ติดตามคุณนะครับผม แต่คุณต้องมองพิจารณาด้วยว่าเพจของเราเนี่ย ตอบโจทย์หรือเปล่านะครับ อันนี้คือการสร้างเพจนะครับ คุณสามารถสร้างเพจเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณสามารถที่จะไปที่เขียนโพสต์นะครับ และสามารถที่จะใส่รูปภาพวิดีโอของคุณได้ ใส่ช่องทางของคุณได้นะครับผม คลิปแรกตอนนี้จบไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวยังไงผมต่อคลิปต่อไปในการจัดการภายในการเพจในเพจของเรานะครับ สามารถจัดการอะไรได้บ้างนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากนะครับผมป้อมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผม